สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ NTP Wealth Podcast Podcast ที่จะพาคุณเข้าใจประกันชีวิตแบบไม่ต้องใช้ศัพท์ยาก
ไม่ขายของแต่เล่าเรื่องจริงที่ทุกคนควรรู้ เพราะชีวิตมันไม่แน่นอน แต่การวางแผนเราเริ่มได้เลยครับ
มีคำถามหนึ่งค่ะที่เห็นบ่อยมากเลย ในพันทิปหรือตามเว็บต่างๆนะคะ คือสงสัยกันว่า เอ๊ะ มีประกันสุขภาพกลุ่มที่บริษัทให้แล้วเนี่ย มันพอหรือยังจำเป็นต้องไปหาซื้อประกันส่วนตัวเพิ่มอีกไหม โดยเฉพาะเอ่อเวลาคิดถึงตอนเกษียณไปแล้ว หรือถ้าเกิดเปลี่ยนงานกระทันหัน ไอ้ประกันกลุ่มตรงนี้ก็จะหายวับไปเลย วันนี้เราเลยจะมาคุยกันให้คลิกเคลียร์ไปเลยค่ะ จากข้อมูลที่เราไปรวบรวมมาว่าจริง ๆ แล้วความคุ้มครองจากสวัสดิการบริษัทเนี่ยมันครอบคลุมแค่ไหน และเรามีทางเลือกอื่น ๆ อะไรบ้าง
ครับ ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับว่า โดยปกติมนุษย์เงินเดือนส่วนใหญ่มักจะมีกรอบป้องกันสุขภาพพื้นฐานอยู่แล้ว สอง ชั้นนะครับ ชั้นแรกก็คือประกันสังคม แล้วก็ชั้นที่ สอง คือประกันสุขภาพกลุ่มที่บริษัทมักจะทำให้ ประกันสังคมเนี่ยนะครับก็จะให้สิทธิรักษาพยาบาลพื้นฐานตามโรงพยาบาลที่เราเลือกไว้ แต่ก็นั่นแหละครับ มันมีข้อจำกัดอย่างที่รู้กัน เช่น ค่าทำฟัน พวกอุดฟันถอนฟันขูดหินปูน อันนี้เบิกได้รวมกันแค่ปีละ เก้าร้อย บาทเอง
ใช่เลยค่ะ เก้าร้อย นี่บางทีขูดหินปูนครั้งเดียวก็อาจจะหมดแล้วหรือเกินด้วยซ้ำ
ครับ หรือถ้าเกิดฉุกเฉินต้องไปเข้าโรงพยาบาลอื่นที่ไม่ใช่สิทธิของเรา ก็อาจจะต้องสำรองจ่ายไปก่อน หรือมีส่วนต่างเกิดขึ้นได้
อืม เข้าใจค่ะ แล้วประกันกลุ่มล่ะคะ เข้ามาช่วยเสริมตรงไหนได้บ้าง
ประกันกลุ่ม อันนี้เป็นสวัสดิการที่บริษัทซื้อเพิ่มให้พนักงานนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาช่วยเสริมในส่วนของเอ่อค่ารักษาผู้ป่วยนอก หรือที่เราเรียก โอ พี ดี คือหาหมอรับยากลับบ้าน อันนี้อาจจะมีวงเงินให้ต่อครั้ง เช่น สัก หกร้อยถึงสองพัน บาท แต่ก็อาจจะจำกัดจำนวนครั้งต่อปีด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของผู้ป่วยในหรือ ไอ พี ดี ก็คือกรณีนอนโรงพยาบาล อันนี้ก็จะครอบคลุมพวกค่าห้องค่าอาหาร ซึ่งอาจจะเริ่มต้นวันละ หนึ่งพัน หรือ สองพัน บาท รวมไปถึงค่าผ่าตัด ค่ารักษาอุบัติเหตุ บางบริษัทอาจจะมีค่าทำฟันเพิ่มให้อีกนิดหน่อย อาจจะปีละ ห้าร้อย บาท หรือบางทีก็มีค่าชดเชยรายได้ให้บ้างเล็กน้อย วันละ ห้าร้อย บาทอะไรแบบนี้ครับ
ฟังดูเผินๆเหมือนจะดีนะคะ ครอบคลุมหลายอย่างเลย แต่ที่หลายคนยังกังวลอยู่ก็คือ มันพอจริงๆหรอ แล้วมันมีช่องว่างตรงไหนที่ประกันกลุ่มมักจะไปไม่ถึงบ้างคะ
คือ หนึ่ง. ความไม่ยืดหยุ่น ประกันกลุ่มเนี่ย ส่วนใหญ่มันเป็นแผนมาตรฐานมาเลย อาจจะไม่ได้พอดีเป๊ะๆกับความต้องการหรือความเสี่ยงส่วนตัวของแต่ละคน อย่างเช่น คนที่ครอบครัวมีประวัติเป็นโรคร้ายแรงบางอย่าง ก็อาจจะอยากได้ความคุ้มครองที่สูงกว่าแผนมาตรฐานที่บริษัทมีให้
อ๋อ คือมันเป็น one size fits all ประมาณนั้น
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย แล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญคือ วงเงินมันจำกัด อย่างค่าห้องนอนโรงพยาบาลที่ให้วันละพันถึง สองพัน บาท ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราเลือกเข้าโรงพยาบาลเอกชนสมัยนี้ ค่าห้องมันเริ่มที่ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทแล้วนะครับ
โห ต่างกันเยอะเลยค่ะ
ครับ ส่วนต่างตรงนั้นเราต้องจ่ายเอง หรืออย่างค่าผ่าตัดไส้ติ่งง่ายๆ เดี๋ยวนี้ก็อาจจะเริ่มที่ สี่หมื่น บาท ซึ่งบางทีวงเงิน ไอ พี ดี ที่ประกันกลุ่มให้มา มันก็อาจจะเกือบเต็มเพดาน หรือไม่พอจ่ายแล้วก็ได้
นั่นสิคะ แค่ไส้ติ่งก็สี่หมื่นแล้ว แล้วถ้าเป็นโรคร้ายแรงจริง ๆ ล่ะคะ อันนี้น่าจะหนักกว่านี้เยอะ
อันเนี้ยเป็นประเด็นที่น่ากังวลที่สุดเลยครับ เพราะค่าใช้จ่ายโรคร้ายแรงนี้สูงมาก ๆ เลย จากข้อมูลตัวอย่างนะครับ ค่ารักษามะเร็งนี่อาจจะอยู่ระหว่าง สามแสน ถึง แปด ล้านบาท โรคหัวใจก็ สองแสน ถึง เจ็ดแสน หรือหลอดเลือดสมองก็อาจจะแสนกว่าบาทถึง แปดแสน บาท
โห ตัวเลขน่าตกใจมากค่ะ
ครับ ซึ่งวงเงินประกันกลุ่มส่วนใหญ่เนี่ยเอ่อไม่น่าจะรองรับค่าใช้จ่ายระดับนี้ไหวแน่นอนครับ และอีกจุดตายสำคัญเลยคือความไม่ต่อเนื่อง
หมายถึงยังไงคะ ความไม่ต่อเนื่อง
ก็คือประกันกลุ่มเนี่ยมันผูกติดอยู่กับบริษัทที่เราทำงาน พอเราลาออกเกษียณหรือแค่เปลี่ยนงาน ความคุ้มครองตรงนี้มันก็สิ้นสุดลงทันทีเลย
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
ซึ่งมันมักจะเป็นช่วงอายุที่เอ่อความเสี่ยงด้านสุขภาพเราอาจจะเริ่มสูงขึ้น หรือเป็นช่วงที่เราต้องการความมั่นคงทางการเงินพอดี แต่ประกันดันหายไปซะงั้น
นั่นสิคะ พอนึกถึงตอนเกษียณหรือตอนเปลี่ยนงานแล้วไม่มีประกันนี้ก็น่ากังวลเหมือนกัน แล้วทีนี้ประกันสุขภาพส่วนบุคคล มันเข้ามาช่วยแก้ปัญหาหรือเติมเต็มส่วนนี้ได้ยังไงบ้างคะ แต่บางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันจะแพงไปหรือเปล่า
ครับ ประกันส่วนบุคคลนี่แหละครับ คือคำตอบสำหรับช่องว่างตรงนี้เลย จุดเด่นที่สุดของมันก็คือเรื่องความยืดหยุ่น เราสามารถเลือกออกแบบความคุ้มครองได้เองเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นวงเงินค่ารักษา ค่าห้องเราอยากได้เท่าไหร่ หรือจะเน้นความคุ้มครองเฉพาะทาง เช่น พวกโรคร้ายแรง หรือค่าชดเชยรายได้ ก็เลือกให้เหมาะกับความต้องการและงบประมาณของเราจริง ๆ ได้
เลือกได้ตามใจเราเลย
ใช่ครับ และที่สำคัญไม่แพ้กันคือเรื่องความต่อเนื่องที่เราคุยกันเมื่อกี้ เพราะกรมธรรม์ประกันส่วนบุคคลเนี่ยมันเป็นของเราไม่ได้ผูกกับบริษัททำให้เรามีความคุ้มครองติดตัวไปตลอด ไม่ว่าจะเปลี่ยนงานกี่ครั้ง หรือจนถึงวัยเกษียณก็ตาม
อุ่นใจกว่าเยอะเลยนะคะแบบนี้
แน่นอนครับ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายหรือเบี้ยประกันที่บางคนกังวล จริง ๆ ต้องมองว่ามันคือการบริหารความเสี่ยงนะครับ การที่เรายอมจ่ายเบี้ยประกันจำนวนหนึ่งในวันนี้ มันคือการป้องกันความเสี่ยงจากค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่มากๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันในอนาคต มันช่วยลดภาระหนักเวลาเราเจ็บป่วยรุนแรงหรือเรื้อรังได้จริง ๆ ครับ
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนซื้อความสบายใจระยะยาว แล้วมีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจในที่บางทีคนอาจจะมองข้ามไป คือค่าชดเชยรายวัน หรือที่เรียกว่า เอช บี ใช่ไหมคะ ตัวนี้มันจำเป็นแค่ไหนคะ
ใช่ครับ ค่าชดเชยรายวันหรือ เอช บี Hospital Benefit ตัวนี้เอ่อจริง ๆ แล้วสำคัญมากเลยนะครับ โดยเฉพาะกับกลุ่มอาชีพอิสระ Freelance หรือจริง ๆ ก็คือใครก็ตามที่ถ้านอนโรงพยาบาลปุ๊บ รายได้จะหายไปทันที
อ๋อ พวกที่ไม่ได้มีเงินเดือนประจำ
ถูกต้องครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถึงแม้ว่าค่ารักษาพยาบาลอาจจะมีประกันกลุ่ม หรือประกันส่วนตัวจ่ายให้แล้วก็ตาม แต่ว่าค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอื่น ๆ มันไม่ได้หยุดตามไปด้วยนี่ครับ ค่ากิน ค่าเดินทาง ค่าผ่อนบ้านผ่อนรถ พวกนี้ยังต้องจ่ายอยู่ เงินชดเชยรายวันตรงนี้แหละครับ ที่จะเข้ามาช่วยโปะค่าใช้จ่ายแฝงพวกนี้ เช่น ค่าเดินทางมาเยี่ยมของญาติ หรืออาจจะต้องจ้างคนมาดูแลชั่วคราว วิธีคิดง่าย ๆ เลยก็คือ ลองคำนวณดูว่าค่าใช้จ่ายจำเป็นรายวันของเราประมาณเท่าไหร่ เช่น วันละ หนึ่งพัน บาท เราก็ควรจะทำทุนประกัน เอช บี ขั้นต่ำไว้วันละ หนึ่งพัน บาทครับ
เป็นเหมือนเงินมาช่วยค่าใช้จ่ายจิปาถะตอนที่เราทำงานหาเงินไม่ได้นั่นเอง
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วเบี้ยประกัน เอช เอ็ม บี เนี่ยส่วนใหญ่มักจะไม่สูงมากนักนะครับ อย่างเช่น ผู้ชายอายุ สี่สิบ ทำทุนประกันวันละ สามพัน บาท เบี้ยก็อาจจะอยู่ราวๆเดือนละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง แต่ประโยชน์ของมันจะเห็นชัดมากๆ ตอนที่เราจำเป็นต้องใช้จริง ๆ ข้อแนะนำสำคัญคือควรจะรีบทำตั้งแต่ตอนที่สุขภาพยังดีนะครับ เพราะถ้าอายุเยอะขึ้นหรือเริ่มมีปัญหาสุขภาพแล้วเนี่ย การพิจารณารับประกันก็จะยากขึ้น หรืออาจจะไม่รับเลยก็ได้
อืม เป็นข้อคิดที่ดีเลยค่ะ ต้องทำตอนยังแข็งแรงอยู่ แล้วถ้าอย่างนั้นสำหรับคนที่ตัดสินใจแล้วว่าเอออยากจะซื้อประกันส่วนตัวเพิ่ม ควรจะพิจารณาจากอะไรเป็นหลักบ้างคะ
ครับ สรุปปัจจัยสั้นๆนะครับ อย่างแรกเลยคือ ต้องประเมินความเสี่ยงของตัวเองก่อน ทั้งเรื่องสุขภาพปัจจุบัน ประวัติสุขภาพของคนในครอบครัว ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเราเป็นยังไง จากนั้นก็มากำหนดงบประมาณที่เราจ่ายเบี้ยไหว อาจจะลองตั้งเป้าคร่าวๆไว้สัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ต่อปีก็ได้ครับ เราค่อยเป็นเลือกแบบประกันและความคุ้มครองที่มันเหมาะกับช่วงวัย และความกังวลของเราจริง ๆ ที่สำคัญคืออย่าลืมดูเงื่อนไขระยะยาวด้วยนะครับ อย่างเช่นการต่ออายุสัญญา การรับประกันต่อเนื่องเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ สรุปแล้วก็คือ ประกันกลุ่มจากบริษัทเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆ มีประโยชน์แน่นอน แต่การมีประกันสุขภาพส่วนบุคคลมาเสริมทับด้วย ก็จะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่น ปรับให้เข้ากับความต้องการเฉพาะตัวของเราได้ดีขึ้น แล้วก็ให้ความคุ้มครองที่ต่อเนื่องไม่ขาดตอน และสร้างความอุ่นใจได้มากกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าต้องเจอค่าใช้จ่ายก้อนโต หรือในวันที่เราไม่ได้เป็นพนักงานประจำแล้ว
ครับผม มีอีกประเด็นที่อยากจะชวนให้คิดต่อนะครับ คือนอกเหนือไปจากเรื่องการครอบคลุมค่ารักษาพยาบาลแล้วเนี่ย การที่เราวางแผนสุขภาพให้ตัวเองอย่างรอบด้านตั้งแต่เนิ่นๆ ตั้งแต่วันนี้เลยเนี่ย มันจะส่งผลต่ออิสระในการใช้ชีวิต แล้วก็ความสบายใจในระยะยาวของเราได้ยังไงบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราต้องเจอกับเรื่องไม่คาดฝันทางสุขภาพขึ้นมาจริง ๆ
โอ้โห เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้น่าเก็บไปคิดต่อมาก ๆ เลยค่ะ และแน่นอนว่าถ้าหากใครต้องการคำแนะนำที่เฉพาะเจาะจง เหมาะกับสถานการณ์ของตัวเองจริง ๆ การไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านวางแผนการเงินและประกันภัย ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะคะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะสำหรับข้อมูล
ยินดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และแชร์ให้คนที่คุณรัก
เพราะบางครั้งการวางแผนเล็กๆ วันนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคนไปตลอดกาล
ทักเรามาได้ที่ Facebook และ ไลน์ โอ เอ แล้วพบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ